3ท่านะคะในการช่วยผ่อนคลายเวลาเรา work from home อยู่ที่บ้านนะคะ เรามาดูท่าที่ 1 กันเลยค่ะ มือนะคะประสานที่หลังศีรษะยืดอกไว้หายใจเข้าเงยหน้าหาเพดาน หายใจออกหนีบศอกโน้มศีรษะลงนะคะ หายใจเข้าเปิดขึ้น ยืดอก หายใจออก โน้มศีรษะลง2หายใจเข้า หายใจออกลง ทำแบบนี้สัก 10 ครั้งตามลมหายใจช้าๆ ไม่ต้องรีบนะคะ เรามาดูท่าที่ 2 ค่ะ ท่าที่ 2 มือแตะที่หัวไหล่ค่ะ ศอกติดกันไว้ ง่ายๆเลย หายใจเข้าหมุนขึ้น หมุนเป็นวงกลมกว้างๆนะคะ บริหารหัวไหล่ ผ่อนคลายให้เลือดเนี่ยบริเวณต้นคอของเรา ไปเลี้ยงสมองนะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ หมุนไป ครบ 10 ครั้งแล้วก็หมุนกลับ ศอกติดกันด้านหน้าเหมือนเดิมแล้วหมุนกลับไปค่ะ นะแบบนี้ นะคะ ครบ 10 ครั้งก็ถือว่า จบเป็นการผ่อนคลาย 3 ไปค่ะ ท่าสุดท้ายท่าที่ 3 นะคะ คอเป็นส่วนสำคัญในการทำงานของเรามาก มือซ้ายจับที่แขนขวาแบบนี้ ยืดตรงไว้ด้านหลัง หายใจเข้าลึก หายใจออกเอนศีรษะไปทางขวาค่ะ ยืด ยืดไปเยอะๆให้เยอะที่สุดเลย หายใจเข้ายกกลับมา หายใจออกค่ะ เอนไปครั้งที่2 ยืดไปเยอะๆ ตัวตรงไว้นะ หายใจเข้า หายใจออก ทำสัก5ครั้งเนาะ โอเค และคลายสลับข้างค่ะ มือขวาจับแขนซ้ายไว้ด้านหลังแบบนี้ ยืดอกไว้หายใจเข้าลึก หายใจออกเอนศีรษะไปทางซ้าย ยืดคอไว้ หายใจเข้าแบบนี้นะ ทำช้าๆไม่ต้องรีบนะคะ หายใจออก หายใจเข้า ทำสัก5ทีเหมือนกัน หายใจออก แบบนี้ work from home อยู่บ้านก็จะผ่อนคลาย คอบ่าไหล่หลังนะ ใครที่นั่งทำงานอย่าลืมยืดเหยียดกันด้วยนะคะ หรือแม้กระทั่งคุณเล่นมือถือนะ ก้มศีรษะมองที่มือถือบ่อยๆนะคะ 3ท่านี้ช่วยได้ work มากๆค่ะ ไปทำกันนะคะ